อันนี้ จะทำขนมจีนนะคะทุกคนขนมจีนน้ำยาป่า นี่โขกปลาแล้วนะคะโขกปลาใส่พริก พริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูด อ่ากระชายนะคะทุกคน โขลกให้เข้ากันนะคะกับเนื้อปลา เนื้อปลานี่เราก็ต้มนะคะเนี่ยต้มปลาดุกแล้วก็มาฉีกเอาแต่เนื้อนี่เหลือแต่ก้าง ฉีกเอาแต่เนื้อนะคะแล้วก็โขลกรวมกันจ้า โขลกรวมกันจ้า โขลกให้เข้ากันนะคะ อันนี้น้ำน้ำซุปนะคะน้ำซุปที่เราต้มปลา เราต้มปลานะคะต้มปลาแล้วก็ต้มหอมต้มกระชายต้มอะไรอยู่ในนี้นี่เป็นน้ำซุปนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนอืมหอมมากเลยค่ะ โขลกนี่โขลกเป็นเครื่องแกงนะคะสำหรับไปทำน้ำยาในปลาเนี่ยค่ะปลาต้มเอาเนื้อฉีกใส่ เสร็จแล้วก็จะเอามาใส่หม้อนี้นะคะ
บอกว่าเออเดี๋ยวค่อย
นี่
เดี๋ยวมาชม
นี่ นี่ เราต้มน้ำเดือดๆเอาไว้น้ำนี่ก็เป็นน้ำซุปปลานะคะน้ำซุปที่ต้มปลานะคะทุกคน แล้วก็มีนี่นะคะเครื่องเคียง เครื่องเคียงก็มีนี้ ตีนไก่นะคะภาษาบ้านเราเรียกตีนไก่นะคะเท้าไก่นี่แหละค่ะ นี่ต้มให้เปื่อยนะคะ นี่ล้างน้ำเกลือให้ดีให้สะอาดนะคะแล้วก็ต้มด้วยน้ำสะอาด นี่ต้มเปื่อยแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะไปใส่ ไปใส่ในหม้อนะคะใส่ในหม้อที่เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะแล้วก็มีเลือดไก่อีกนะคะ คน นี่เลือดไก่ยายต้มไว้แล้วหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะเดี๋ยวจะไปใส่กับน้ำยาขนมจีนนะคะเดี๋ยวดูต่อนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ตำเสร็จแล้วนะคะ ตำโขลกปลาโขลกปลากับพริกแกงเข้ากันแล้วนะคะทุกคนนี่แล้วก็เอาน้ำซุปนี่น้ำซุปในหม้อนะมาใส่
ซุปมาละลาย
มาละลายใช่ไหมคะยายแก้ว
จ้า จ้ามา
ยายแก้วเป็นคนทำนะคะยายต้อยเป็นคนถ่าย
มาละลายให้มันแตกก่อนนะคะไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะนี่ให้มันแตกเหมือนเหมือนเราละลายน้ำพริกนี่แหละ
เออ นี่
น้ำยาขนมอุ้ยข้นจังเลยนะคะ
ปาด
น่ากินมีแต่เนื้อปลา
น่ากินเป็นตาแซบเป็นตาแซบพี่น้องเอ
มีแต่เนื้อปลาทั้ง้นั้นเลยนู่น
ยเว้าเอาอีสานน้ำได้ค่ะ อืม
โอ้ยเป็นแต่แซ่บนะจ๊ะเนาะเป็นแต่แซ่บว่ายายต้อยว่า
แซ่บ
เนาะโอ้
หอมหุยหุย
ยเธอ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 
นี่น้ำซุป
โอ้
น้ำต้มปลานะคะเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำเปล่านะน้ำต้มปลา
ย ว่ะโอ้ย
นี่ แล้วข้างๆกันก็มีตีนไก่ค่ะ
นั่นก็มีตีนไก่นะจ๊ะคอยเบิ่งนะจ๊ะเด้อ เป็นแต่แซ่บมากินน้ำกันจ้ากินน้ำกัน
นี่ตีน ตีนไก่ต้มไว้แล้วนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวจะเอาไปใส่นะจ๊ะเอา
เอา
เอาย้ายใจเข้าไปย้าย ตูมมา นี่ ยกครกยกครกมาใกล้ๆ
หนักมันหนักนะคะ
อ่า นี่
หนักนะคะ
นี่หนักครกใหญ่เลยค่ะนี่
ระวัง
ตักลงไปเลยยาย อื
อืม
มวันนี้ใครจะมานะยาย ยายแก้วคือเฮ็ดขนมเส้นหม้อใหญ่แท้มื้อนี้อ่ะ อืม
เอาให้ลูกสาวไว้ให้ลูกสาวกินด้วยลูกสาวชอบ
อ๋อลูกสาวจะมาใช่ไหม
จ้า
โอ้ทำต้อนรับลูกสาวค่ะทุกคน
ลูกสาวจะมาเยี่ยมปีใหม่จะมาปีใหม่
อ่าเถอะ
กิน
ลูกสั่งว่าอยากกินน้ำยาขนมจีนตีนไก่ใช่ไหมอืมใส่เลือดด้วย
ค่ะ กินหมดทุกคนนี่แหละพี่น้องเราใกล้
อืมกินพี่น้องญาติพี่น้องก็มากินได้
ญาติพี่น้องใกล้ชิดเรากินทั้งหมดนั่นแหละ
พี่น้องบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ
กินด้วยกัน
ใครอยากมากินก็มากินค่ะ
เรียกเขามากินด้วย
อาจับยายจับ
อ่ะวาง
ฉันจะปล่อยแล้วนะ
วางค่ะ จับอยู่นะคะ
ล้างคลุกใส่เลยทำไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวรอดูต่ออ้าวนี่จ้าทุกคนใส่ตีนไก่แล้วนะคะ
นี่ นี่จ้ะ
นี่โอ้โหน่ากินจังเลยยายใส่เลือดด้วย อ่า อ่ายายแก้ว เอาเลือดมาใส่จ้า อันนี้ยายชิมแล้วใช่ไหม
กินแล้วค่ะ
เครื่องปรุงของเราก็มี อ่าปลาร้านะคะน้ำปลาร้านะคะแล้วก็ผงนัวค่ะ จ้ะอันอันแรกๆก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะอันเครื่องปรุงอันแรกอ่ะ ที่มีไอ้ ตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะคะข่านะคะหอมกระเทียมนะคะใบมะกรูดนะคะตำรวมกันนะคะ นี่ทุกคนดูก่อน นี่ นี่ แล้วก็ต้มปลาเนื้อปลาปลาอะไรก็ดำได้หมดค่ะปลานิลปลาดุกปลาช่อนได้หมดค่ะวันนี้ทำปลาดุกนะคะทุกคน นี่แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะแต่ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะชิมรสชาติแล้ว อร่อยมากๆจ้ามากินด้วยกันนะคะทุกคน อ่าถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ อืมโอเค